ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปอำเภอไทยเจริญอย่างเร่งด่วนค่ะ เพื่อไปติดตามและประเมินสถานการณ์อุทกภัยหลังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราทราบกันดีในหลายพื้นที่เฮ็ดให้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม 4 จุดเสี่ยงนะคะ 4 จุดสำคัญ จุดแรกก็คือจุดวัดระดับน้ำสะพานเตาไหนะคะ คำไผ่งามตำบลคำไผ่ซึ่งเป็นจุดเฝ้าระวังระดับน้ำที่สำคัญ จุดจอมากค่ะคือจุดที่ 2 ก็คือพื้นที่น้ำท่วมบริเวณหนองผักแว่นหมู่ที่ 6 ตำบลคำไผ่ส่วนจุดต่อมาคือพื้นที่น้ำท่วมบริเวณสะพานขามลำน้ำเซบายหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 12 ตำบลน้ำค่ำส่วนจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ 4 ค่ะ ถนนเพื่อการเกษตร สายตาดให้หมู่ที่ 11 นางสั่งเทานะคะหมู่ที่ 7 ตำบลน้ำค่ำซึ่งถูกน้ำตัดขาดเหตุให้การสัญจรไปมานี่เป็นอัมพาตโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นกกำชับทุกภาคส่วนทั้งอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปเร่งสำรวจความเสียหายและดำเนินการแก้ไขให้โดยเร็วที่สุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นเอง พร้อมกับนะคะย้ำพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และประชาสัมพันธ์นะคะว่าจะให้พี่น้องประชาชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำเพื่อให้ความมั่นใจ เรื่องของความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ